มาดูการลบเศษส่วนนะคะที่มีตัวส่วนไม่เท่ากันนะคะตัวนี้นะคะ เราจะมาดูการลบเศษส่วนในส่วนของตัวส่วนไม่เท่ากันนะคะเราจะต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันนะคะถึงจะทำการลบได้นะคะมาดูตัวอย่างเลยนะคะข้อนี้นะคะ ตัวอย่างนะคะเศษ5ส่วน8ลบเศษ1ส่วน6นะคะมาดูวิธีทำเลยนะคะมาดูที่ตัวส่วนนะคะ8และ6นะคะตัวนี้เป็นส่วนที่ยังไม่เท่ากันนะคะเราจะต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันนะคะก็จะมีวิธีการนำตัวส่วนนะคะไปหาคอรนอนะคะตัวส่วนในตัวนี้ก็คือ6และ8นะคะนำไปหาคอรนอนะคะใช้วิธีการใดก็ได้นะคะจะเป็นการแยกตัวประกอบก็ได้นะคะตัวนี้ขอยกตัวอย่างเป็นการตั้งหารนะคะหารสั้นนะคะเอา6และ8มาเป็นตัวตั้งนะคะหาตัวมาหารค่ะ2 3เป็น6 2 4เป็น8ต้องลงตัวนะคะทั้ง2ตัวนะคะได้ผลลัพธ์คือ3และ4นะคะดูก่อนว่ายังสามารถหารต่อได้อีกไหมนะคะ3นี้ไม่ได้แล้วนะคะแต่ว่า4ยังได้อยู่นะคะนำมาหารต่อนะคะ2นะคะตัวนี้2ตัวนี้กระจายลงมาเลยนะคะ2 2เป็น4นะคะผลลัพธ์คือ3แล้วก็2นะคะในการหาคอรนอนะคะเราจะเอามาทั้งหมดเลยนะคะตัวที่มีร่วมกันแล้วก็ตัวผลลัพธ์ตัวนี้นะคะเอามาคูณกันหมดเลยนะคะก็จะเป็น2คูณ2คูณ3แล้วก็คูณ2ตัวนี้นะคะคูณออกมาแล้วได้24นะคะ คอรนอคือ24นะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำ8และ6นะคะในส่วนของตัวส่วนให้เท่ากับ24นะคะมาดูนะคะตัวนี้เศษ5ส่วน8นะคะ8คูณ3ได้24นะคะเพราะฉะนั้น3ก็ต้องนำไปคูณตัวเศษด้วยนะคะก็คือคูณกับ5นะคะ5 3เป็น15นะคะตัวนี้ตัวเศษนะคะ8 3 24ตัวส่วนนะคะตัวนี้ได้เศษ15ส่วน24นะคะมาดูเศษ1ส่วน6นะคะลบนะคะเศษ1ส่วน6นะคะมาดูที่ตัวส่วนก่อนนะคะทำให้เป็น24ค่ะหาตัวมาคูณ6ค่ะ6 4 24นะคะได้4มาคูณกับ6เพราะฉะนั้น4ต้องนำไปคูณกับตัวเศษด้วยนะคะตัวนี้1 4ได้4นะคะคูณออกมานะคะได้เศษ4ส่วน24นะคะ ข้อนี้มาดูนะคะตัวส่วนเท่ากันแล้วนะคะก็คือ24นะคะให้นำตัวเศษนะคะมาลบกันได้เลยนะคะตัวนี้15ลบ4นะคะตัวนี้ได้11นะคะตัวส่วนคงเดิมนะคะ24นะคะมาดูคำตอบที่เราได้นะคะ ก่อนจะตอบนะคะเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังนะคะข้อนี้11เป็นจำนวนเฉพาะแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเศษ11นะคะส่วน24นะคะ